นะคะ โดยประกอบด้วย Immunization in High Risk Infant and Immunocompromised Children นะคะ ได้รับเกียรติจากผู้บรรยายคืออาจารย์แพทย์หญิงอนงนาถศิริทรัพย์นะคะ อาจารย์แพทย์สาขาวิชาทารกแรกเกิดภาควิชากุมารเวชศาสตร์คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์นะคะ และอาจารย์นายแพทย์นพดลวัชรชัยสุรพลนะคะ อาจารย์แพทย์ภาควิชาเภสัชวิทยาคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะ ค่ะ ขอเชิญอาจารย์ได้เลยค่ะ
ครับก็ขอบคุณน้องเปาด้วยนะครับสำหรับการแนะนำนะครับ ก็เป็นต้อนรับเข้าสู่ภาคบ่ายนะครับ ซึ่งก็อาจจะเพิ่งทานข้าวมาอาจจะง่วงนอนนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวจะพยายามทำให้ค่อนข้างแบบดูน่าตื่นเต้นขึ้นนิดนึงนะครับ ก็สำหรับใน session นี้นะครับใน part ที่ หนึ่ง ก็จะเป็น part ของอาจารย์อนงนาถซึ่งเดี๋ยวจะพูดเรื่อง immunization in special population ซึ่ง population ของอาจารย์เนี่ยก็จะเป็น high risk infant นะครับ โดยส่วนตัวเองเนี่ยเป็นหมอโรคติดเชื้อ แต่ว่าสำหรับกลุ่มประชากรของอาจารย์อนงนาถเนี่ยครับเราก็มีความสงสัยเหมือนกันครับว่าอย่างเด็กตัวจ่อยตัวตัวเล็ก ๆ อย่างเงี้ยครับหรือว่าเกิดก่อนกำหนดอย่างเงี้ยครับเวลาเราจะให้วัคซีนเนี่ยก็มีคำถามหลายคำถามเหมือนกันครับอาจารย์ก็คือว่าเอ๊ะเราให้ได้ด้วยด้วย timing เดียวกับที่เราให้เด็กปกติหรือเปล่า แล้วก็เอ๊ะหรือเราเราต้องลดขนาดวัคซีนลงด้วยไหมนะครับเพราะว่าเราก็เอ้ยเด็กเขาตัวเล็กมากเลยนะบางทีก็แบบไม่ถึง สองกิโลเงี้ยครับไม่แน่ใจว่าเราควรจะทำแบบไหนนะครับ เดี๋ยวคงต้องรบกวนอาจารย์อนงนาถช่วยให้ความกระจ่างด้วยครับ
ได้ค่ะ ก็ขอสวัสดีผู้เข้าร่วมประชุมทุกท่านนะคะ แล้วก็ขอขอบพระคุณอาจารย์นพดลสำหรับคำถามนะคะ ก็ต่อไปนี้ก็จะเป็นการพูดเกี่ยวกับ immunization ใน high risk infant ซึ่งวันนี้เนี่ยจะขอเอ่อเน้นเฉพาะในกลุ่มของเอ่อกลุ่มทารกที่เกิดก่อนกำหนดนะคะ โดยพื้นฐานแล้วเนี่ย เด็กกลุ่มนี้เนี่ยเราก็จะเริ่มมีใครมีคำถามอย่างที่อาจารย์นพดลได้กล่าวไปแล้วข้างต้น ไม่ว่าจะเป็น timing เป็นโดสทั้งหลาย แต่โดยพื้นฐานแล้วเนี่ยเราก็ต้องมารู้ก่อนว่ากลุ่มนี้เนี่ยสิ่งที่เรา concern คืออะไร เรารู้ว่าทารกกลุ่มนี้ก็เป็นทารกเกิดก่อนกำหนด เพราะฉะนั้นเนี่ยระบบของพวก immune response ต่างๆเนี่ยเขาก็จะไม่ได้ไม่ได้ mature เท่ากับเด็กที่ครบกำหนดทั่วๆไป รวมไปถึงยิ่ง จี เอ น้อยเท่าไหร่ ยิ่งอายุครรภ์น้อยเท่าไหร่เนี่ยตัว immune response ก็ยิ่งจะน้อยลงไปเท่านั้นทำให้มีการเพิ่ม risk ที่จะเกิดการติดเชื้อเนี่ยในโรคต่างๆ ได้มากขึ้น แล้วก็กลุ่มนี้เนี่ยก็จะมีโอกาสที่จะได้รับ immunization เนี่ยตาม schedule ตามเวลาที่ควรจะได้เนี่ยก็คือน้อยลงไปด้วยนะคะ คราวนี้เนี่ยจากพื้นฐานข้างต้นแล้วเนี่ยถัดมาก็คืออ่ะคำถามที่อาจารย์นพดลได้ถามไปแล้ว timing schedule เนี่ยถ้าเทียบกันระหว่างที่เป็นเด็กตัวเล็กๆ เด็ก preterm กับเด็กเทอมเนี่ยถามว่าต่างกันหรือเหมือนกันยังไงคำตอบก็คือเหมือนกันนะคะ ทั้งจาก เอ ไอ พี แล้วก็ Red Book เนี่ยเขาก็แนะนำว่าไม่ว่าจะเป็นเด็ก preterm ที่น้ำหนักเท่าไหร่ก็ตาม ให้คิดตามการฉีดวัคซีนเนี่ยให้คิดตาม chronological age ก็คืออายุจริงของเขา แล้วก็สามารถทำตาม schedule เดิมของเขาได้เลย แล้วก็ข้อควรระวังเนี่ยก็เหมือนเป็นพวกก็คือเหมือนในกลุ่มที่ทารกที่คลอดครบกำหนดนะคะ แล้วก็ ถึงแม้ว่าเขาก็จะบอกว่ากลุ่มนี้เนี่ยถึงแม้ว่า immune response เนี่ยมันอาจจะค่อนข้างต่ำกว่าเด็กที่อายุครรภ์เท่ากันที่อายุเทอมเหมือนกัน แต่ว่า ระดับเลเวลของแอนติบอดีเนี่ยยังไงมันก็จะเพียงพอที่จะสามารถป้องกันโรคได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย schedule เนี่ยเราก็จะทำก็จะเหมือนกับเด็กเทอมธรรมดา เขาเกิดมาอายุเท่าไหร่ก็ควรจะต้องให้วัคซีนตามอายุตามนั้นได้เลยค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะสามารถใช้ตารางการให้วัคซีนในเด็กไทย ซึ่งอัปเดตปีล่าสุดก็คือ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตามนี้ได้เลย ก็คือสามารถใช้ schedule ตามนี้ตามอายุจริง แล้วก็เขาก็จะมีเน้นว่า กลุ่มโรคกลุ่มโรคที่เราควรจะต้องให้วัคซีนแน่ๆในกลุ่มเด็กทารกเกิดก่อนกำหนดเนี่ยก็คือเป็นกลุ่มไข้หวัดใหญ่แล้วก็ในกลุ่ม ไอ พี ดี นะคะที่น่าจะต้องได้แน่ๆในกลุ่มนี้ คราวนี้เนี่ยขอยกตัวอย่างเช่น สมมุติว่าเราอยากพาเด็กคนหนึ่งเนี่ยมาฉีดวัคซีนที่อายุ สอง เดือน แต่ตั้งต้นเนี่ยบอกว่าเป็น preterm สามสิบสอง week เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาตั้งต้นเราก็จะเริ่มมีละในกลุ่มเด็ก preterm เราก็จะรู้ว่ามีอายุ สอง อายุ ก็คืออายุจริงของเขาคือตอนนี้เกิดมา สอง เดือนแล้ว กับอายุแก้ของเขาก็คือเมื่อคิดทบแล้วเนี่ยเขาก็จะได้ที่อายุ สี่สิบ week ถามว่าคนนี้ พามาที่ สอง เดือนปุ๊บเราสามารถฉีดวัคซีนได้หรือเปล่าก็ตามที่กล่าวไปแล้ว อายุจริง สอง เดือน เราก็ต้องฉีดวัคซีนให้เขาตามนั้นได้เลย เพราะฉะนั้นก็คือคนนี้สามารถฉีดได้ที่อายุ สอง เดือนค่ะ อ่าคราวนี้โดสเด็กตัวเล็กกว่าโดสที่เราใช้เนี่ยควรจะต้องใช้น้อยกว่าไหมคำตอบก็คือโดสเท่ากันกับเด็กเทอมเลยค่ะ เขาไม่ได้ recommend ว่าเราจะต้องลดโดสลงหรือว่าหารโดสลงหรืออะไรอย่างนี้นะคะ ก็คือสามารถให้โดสเต็มตามเหมือนกับเด็กเทอมได้เลย ถัดไปอ่ะ การฉีดวัคซีนเนี่ยตำแหน่งที่เราใช้ก็คือจะเป็นตำแหน่งเดียวกันก็คือบริเวณต้นขานะคะ ซึ่งก็เป็นบริเวณที่จะมี muscle mass ค่อนข้างเยอะ แต่สิ่งที่แตกต่างกันในกลุ่มเด็กเทอมกับเด็ก preterm ก็คือขนาดของเข็มที่เราจะใช้ ส่วนใหญ่เป็นเด็กเทอมเนี่ยขาก็จะค่อนข้างใหญ่ เพราะฉะนั้นเนี่ยเข็มบางคนอาจจะใช้ได้ถึงขนาดประมาณสักนิ้วหนึ่ง แต่ถ้าเป็นเด็ก preterm เราก็ต้องพิจารณาตามขนาด muscle mass ของเขาว่ามันใหญ่หรือเล็กแค่ไหนก็อาจจะต้องมีการลดขนาดเข็มลงนะคะ คราวนี้เนี่ยนอกจากหลักการทั่วไปที่คล้ายๆกันมันก็จะมีรายละเอียดบางอย่างที่อาจจะต้องมาพิจารณากันนะคะ โดยจะลงไปในเรื่องของ hepatitis B vaccine กับตัว rotavirus vaccine นะคะ โดยตัว hepatitis B vaccine เนี่ยเขาก็จะพบว่าเด็กคลอดก่อนกำหนดเนี่ย เขาก็จะมี seroconversion ที่จะ response กับตัว hepatitis B vaccine เนี่ยที่อายุ สามสิบ วัน ไม่ว่าที่อายุ สามสิบ วันนั้นเขาจะน้ำหนักเท่าไหร่ เราจะคิด จี เอ เขาได้เท่าไหร่ เขาก็จะสามารถมี immune response ขึ้นมาได้ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นไปได้เนี่ยเราควรจะต้อง start first dose ของตัว hepatitis B vaccine เนี่ย ที่อายุประมาณ หนึ่ง เดือนไปแล้วนะคะ แต่ถามว่าเราสามารถที่จะ delay หนึ่งเดือนได้ทุกคนเลยหรือเปล่า เราก็อาจจะต้องมาดูเพิ่มในเรื่องของ maternal เอช บี เอส antigen status ด้วยนะคะว่าณจุดนั้นเนี่ย serology ของคุณแม่เขาเป็นยังไง โดยถ้าสมมติว่าเป็นเด็ก preterm แต่คุณแม่เนี่ย maternal เอช บี เอส antigen เนี่ย negative กลุ่มนี้เนี่ยเราสามารถที่จะ delay first dose ได้ที่จนถึงอายุ หนึ่ง เดือนเพื่อ immune response ที่ดี หรือถ้าเด็กจะต้อง discharge ก่อน หนึ่ง เดือน ก็แนะนำว่าก็ควรจะต้องฉีดก่อนกลับบ้าน เพราะว่าในกลุ่มนี้เนี่ยเราไม่ได้มีการกังวลเรื่องของ vertical transmission เพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถ delay ได้ แล้วก็ continue ต่อจนได้ให้ได้ total dose ทั้งหมดเนี่ยสามโดสค่ะ แต่ถ้าเป็นในกลุ่มที่มีประวัติอยู่แล้วว่า serology คุณแม่เนี่ย maternal เอช บี เอส antigen เนี่ย positive ขึ้นมา กลุ่มนี้เนี่ย concern ของเราก็คือกลัวว่าอาจจะมี vertical transmission ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยกลุ่มนี้เนี่ย hepatitis B vaccine กับตัว hepatitis B immunoglobulin เนี่ยก็ควรจะต้องได้ตั้งแต่แรกเกิดคือภายใน สิบสอง ชั่วโมงหลังเกิดเลย แล้วก็หลังจากนั้นก็คือไม่สามารถ delay ได้ไปจนถึงอายุ หนึ่ง เดือน กลุ่มนี้ต้องให้ทันที แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็ควรจะต้องมีการให้ซีรีส์ของตัว hepatitis B vaccine เนี่ยให้ได้ total ทั้งหมดเนี่ยสี่โดสนะคะ คราวนี้เนี่ย timing ก็คือจะขึ้นกับเวลาว่าตัวที่เราเลือกใช้เป็น single antigen หรือว่าเป็น combination vaccine นะคะ แล้วก็ในกลุ่มนี้เนี่ยก็ควรจะต้องมีการพิจารณาเช็คดูตัว เอช บี เอส antigen status กับตัว antibody เนี่ยที่อายุประมาณ เก้าถึงสิบสอง เดือน ซึ่งก็คือเป็นช่วงหลังจากที่ได้วัคซีนครบแล้วนะคะ อันนี้ก็คือเป็น schedule ของในกลุ่มที่แม่มี เอช บี เอส antigen positive นะคะ ก็คือขึ้นกับว่าก็คือทั้งสองกลุ่ม ก็คืออันนี้เนี่ยถ้าโดสแรกก็คือสตาร์ทภายใน สิบสอง ชั่วโมงหลังเกิด โดสสองเนี่ยขึ้นกับว่าจะเลือกใช้เป็น single antigen หรือว่าเป็น combination vaccine ถ้า single antigen ก็คือพิจารณาให้ที่ หนึ่ง เดือน แต่ถ้าเป็น combination vaccine ก็พิจารณาให้ที่ สอง เดือน แล้วก็ continue ต่อจนครบโดสทั้งหมด สี่ โดสนะคะอ่าแต่ถ้าสมมติว่าณจุดนั้นเราไม่รู้ serology คุณแม่เป็นยังไง ถ้าสมมติว่าไม่แน่ใจจริง ๆ เราไม่สามารถที่จะได้ serology ผลเลือดของคุณแม่มา ให้นึกซะว่าคนนี้น่าจะเป็น positive ไปก่อน แล้วก็ให้ให้ hepatitis B vaccine กับ เอช บี เนี่ยภายใน สิบสอง ชั่วโมงหลังเกิดนะคะอ่าคราวนี้ใน summary อันนี้ก็จะง่ายๆว่าสรุปว่าถ้าสมมติแม่ผลเลือด negative นะคะ แล้วก็เป็น preterm total ทั้งหมดคุณจะต้องได้ สาม โดส แล้วก็ first dose เนี่ยสามารถ delay ได้ถึงตอนอายุ หนึ่ง เดือน หรือถ้าหรือก่อนกลับบ้านถ้าอันไหนมาถึงก่อนนะคะ แต่ถ้าสมมติว่า เอช บี เอส มัน positive เนี่ยยังไงก็ต้องได้ทั้งหมด total สี่ โดส แล้วก็ first dose เนี่ย start ตั้งแต่แรกเกิดภายใน สิบสอง ชั่วโมงหลังเกิดนะคะ แล้วก็ต้องมีการเช็ค antibody เอ่อ immune response เนี่ยที่อายุประมาณ เก้าถึงสิบสอง เดือนอ่าโรตาไวรัสวัคซีนตัวถัดมาตัวนี้เนี่ยที่เราจะต้อง concern คืออะไร เรารู้ว่าตัวนี้เป็นเอ่อเป็น live vaccine เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็กลัวว่าถ้าสมมติเราเด็กถึงอายุสองเดือนจริง เราไปหยอดให้ในวอร์ด ถ้าสมมติเด็กเขามีถ่ายออกมาก็อาจจะมีการ spread ในวอร์ดได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้ถ้าจำเป็นต้องให้พิจารณาว่าก็ควรจะให้ตอนที่คิดว่าวันนั้นเด็กจะกลับบ้านแล้วให้ปุ๊บกลับบ้านไปเลย เพื่อป้องกันการ spread ในวอร์ดนะคะ อ่าตัวอื่นที่อาจจะพูดถึงเพิ่มแต่ว่าตอนนี้ก็คือในประเทศไทยยังไม่ได้มีใช้ก็คือเป็น อาร์ เอส วี วัคซีน ซึ่งตัวนี้ก็คือตัวที่เขาใช้ก็จะเป็น palivizumab ซึ่งตัวนี้เนี่ยเขา เอ เอ พี ก็ recommend ว่าก็ควรจะต้องให้เป็นเหมือน prophylaxis ในกลุ่มที่มี high risk ที่จะเกิด infection ที่จะต้อง admit ด้วยเรื่องของ อาร์ เอส วี นะคะ ซึ่ง preterm ก็จะเป็นกลุ่มหนึ่งที่มีความเสี่ยงแบบนั้น โดยเขาก็บอกว่าก็ควรจะสตาร์ทที่อายุประมาณ หนึ่ง เดือนก่อนที่จะเริ่ม อาร์ เอส วี นะคะ ซึ่งในกลุ่ม preterm เนี่ยก็ควรจะต้องได้อยู่แล้วโดยเฉพาะกลุ่ม very preterm ที่น้อยกว่า สามสิบสอง สัปดาห์ แต่ถ้าเกิน สามสิบสอง สัปดาห์เนี่ยก็อาจจะต้องมาพิจารณาต่อว่าเขามี risk อื่นมี risk factor อื่นหรือเปล่าที่จะทำให้มี risk เรื่องของ infection มากขึ้น เช่น การที่อยู่ในชุมชนที่มันค่อนข้างแออัด หรือว่ามีการสูบบุหรี่นะคะ หรือว่ามีประวัติเรื่องของ family history กับ asthma หรือว่า wheezing นะคะ แล้ว concern อื่นๆ ถามว่ามีอะไรอีกหรือเปล่า concern อื่นๆ ที่เราจะมักจะต้องนึกถึงก็คือ adverse effect หลังจากที่เราฉีดวัคซีนไปแล้ว อันที่เราจะเจอบ่อยๆ ก็คือเรื่องของ cardiorespiratory event ซึ่งก็อาจจะมีการเพิ่มขึ้นในกลุ่มที่เป็น extremely low birth weight หรือว่า very low birth weight ตัวที่เขา mention ถึงก็คือจะเป็นตัว ดี ที พี นะคะ โดยเฉพาะในกลุ่มที่เป็น whole cell pertussis กลุ่มนี้เนี่ยก็อาจจะทำให้มี cardiorespiratory event ได้เพิ่มมากขึ้น โดยกลุ่มที่มีประวัติเรื่องของ apnea ใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก่อนการฉีดยา หรือว่าน้ำหนักน้อยกว่า สอง โล หรือว่ามี score SNAP two score เนี่ยเกิน สิบ เนี่ย กลุ่มนี้เขาบอกว่าก็อาจจะเพิ่ม incidence ของการเกิด post immunization apnea ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยกลุ่ม preterm พอฉีดวัคซีนแล้วสิ่งที่เราควรจะต้องทำก็คือถ้าเขายังอยู่ในโรงพยาบาล ก็ควรจะต้องมอนิเตอร์อาการเหล่านี้ ภายในก็คือไปประมาณ สี่สิบแปด ชั่วโมงหลังที่ฉีดยาไปแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นโดยสรุปอันนี้ง่ายๆเลย preterm กับ term ตัวเล็ก ตัวเล็กตัวใหญ่น้ำหนักเท่าไหร่ก็ตาม chronology เขาเมื่อถึงอายุที่เขาต้องฉีดยาสามารถฉีดได้เลย ใช้ schedule เหมือนกัน precaution ใช้เหมือนกัน แล้วก็โดสก็ใช้เหมือนกัน แต่สิ่งที่เราต้องมาพิจารณาอย่างอื่นก็คือเรื่องของ needle size ก็คือขึ้นตามขึ้นกับ muscle mass นะคะ แล้วก็ hepatitis B vaccine อันนี้ก็คืออาจจะต้องไปพิจารณาตามมาไปพิจารณาตาม serology ของมารดา ส่วนโรตาไวรัสวัคซีนเนี่ยก็อาจจะต้องพิจารณาว่าเขาไปให้ตอนช่วงที่จะกลับบ้านเพื่อลดการ spread ในวอร์ดนะคะ คราวนี้หลังจากกลุ่มนี้ไปแล้ว เราก็จะมี Special Population อีกกลุ่มหนึ่ง ซึ่งก็คือเป็นกลุ่มของ Immunocompromised Host นะคะ ซึ่งในกลุ่มนี้เนี่ยก็คิดว่าน่าจะมีconcern ค่อนข้างเยอะเหมือนกันว่า เอ๊ะ จะให้ยังไงให้เมื่อไหร่ กลุ่มไหนให้ไม่ได้ มีอะไรที่เราจะต้องกังวลหรือเปล่า มีข้อคิดพิจารณายังไงบ้าง ก็คงต้องรบกวนถามอาจารย์นพดลแล้วค่ะ
ครับผมก็ขอบคุณอาจารย์อนงนาถนะครับ ก็เคลียร์ชัดเจนไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องของ High Risk Infant ถัดมาก็จะเป็น Immunocompromised Children ซึ่งเป็นกลุ่ม Special Population อีกกลุ่มหนึ่งซึ่งเราคงมีโอกาสได้ได้ดูแลคนไข้กลุ่มนี้นะครับ ถึงแม้เราจะอาจจะไม่ได้ให้การรักษาอย่างเช่น เราอาจจะได้เราจะเป็นคุณหมอเด็กทั่วไปนะครับ หรือว่าเป็นสาขาอื่น ไม่ได้ให้เป็นคนให้ยา คีโม แต่ว่าเราคงมีโอกาสได้ดูแลคนไข้กลุ่มนี้ แล้วก็น่าจะมีโอกาสสูงทีเดียวที่จะให้วัคซีนกับคนไข้กลุ่มนี้นะครับ อย่างไรก็ตามเวลาก็จะประมาณสัก สิบห้า นาที ดังนั้นเนี่ยส่วนใหญ่น่าจะเป็นการเล่า overview ให้ฟังนะครับ ว่ามีแนวคิดแบบไหนนะครับ ส่วนเรื่องรายละเอียดปลีกย่อยของแต่ละชนิด immunocompromised children เนี่ยก็คือมีความหลากหลาย ถึงแม้ในโรคเดียวกันก็อาจจะมีช่วงที่immune แตกต่างกันได้นะครับ ก็สามารถปรึกษาได้ในกรณีที่คิดว่ามันเป็นกรณีที่ค่อนข้างยากนะครับ ครับ เนื่องจากว่าเนื้อหามันค่อนข้างเยอะก็เลยคิดว่าการให้ reference เนี่ยน่าจะเป็นเรื่องที่ดีนะครับ ก็เป็น suggest reading ก็คืออาจจะอ่านจาก Red Book ก็ได้ครับ ล่าสุดก็คือของปี สองพันสิบแปด หรือว่าจะเป็น guideline ของที่ตีพิมพ์ด้วย Clinical Infectious Disease นะครับ ก็ สองพันสิบสี่ ยังไม่มีใหม่กว่านั้นนะครับ ถ้ามีใหม่กว่าจะมาอัปเดตให้ฟังนะครับ ครับผมก็สำหรับการให้วัคซีนในกลุ่มคนไข้กลุ่มที่เป็น immunocompromised host เนี่ยครับผมคิดว่าสิ่งที่คุณหมอเด็กทุกคนกังวลใจ อันที่หนึ่งเลยน่าจะเป็นเรื่องของว่าเอ๊ะเราให้ไปแล้วมันจะเกิด do harm หรือเปล่าเนาะเพราะว่าคนไข้เป็น immunocompromised เนาะ อีกอันหนึ่งที่อาจจะมีความกังวลแต่อาจจะคิดถึงน้อยกว่าหน่อยนึงก็คือเรื่องของ benefit ครับ เพราะว่าเวลาเราให้วัคซีนไปในคนไข้ที่ภูมิคุ้มกันที่เขาอาจจะน้อยเนี่ยเราก็อาจจะได้ประสิทธิภาพของวัคซีนที่ลดลงด้วยนะครับ ก็อาจจะต้องคิดถึงทั้งสองเรื่องนี้นะครับ ทีนี้ ปัจจัยที่ผมคิดว่าน่าจะต้องพิจารณาก่อนที่จะเอาวัคซีนให้กับคนไข้กลุ่มนี้นะครับ อันที่หนึ่งก็คือเป็นเรื่องของ immune status เนื่องจากว่าในคนคนเดียวกันเนี่ยครับโรคที่เราคิดถึงนะครับบางช่วงก็อาจจะมี immune status ที่ค่อนข้างแย่ บางช่วงก็ immune status เขาอาจจะกลับมาดีปกตินะครับ อาจจะเป็นช่วงๆนะครับ อีกอันนึงก็คือว่าวัคซีนครับ เพราะวัคซีนเนี่ยถ้าเราแบ่งง่ายๆ สองกลุ่มก็เป็น inactivated นะแล้วก็ live vaccine ซึ่ง live vaccine เราอาจจะกังวลเรื่อง do harm หรือเปล่านะครับในแต่ละช่วงของ immune status คนไข้เนาะ ก็สรุปอันนี้เป็นการสรุปที่ลองลองทำมาให้ดูว่าเออถ้าเกิดมีแนวคิดแบบนี้น่าจะช่วยเรามากขึ้นนะครับ ก็คืออาจจะดูเรื่องของ condition แล้วก็มาดูเรื่องของก่อนจะรักษาก่อนจะรักษายังก็แล้วแต่นะครับว่าเราจะมองจุดไหนอย่างเช่นก่อนจะรักษาถ้าเกิดเป็นคนไข้สมมุติเป็น บี เอ biliary atresia ก่อนรักษาเขาเนี่ยมีภาวะ cirrhosis หรือเปล่านะครับเพราะว่าคนไข้ที่แบบมี serious หรือ severe cirrhosis เขาจะมีภูมิ drop ได้เนาะ แล้วภาวะ malnutrition พวกนี้เขาอาจจะกินได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ การที่มี malnutrition เขาอาจจะผลิต immunoglobulin ได้ไม่ดีด้วยเช่นเดียวกันนะครับ อันนั้นคือก่อนรักษา แล้วแล้วก็ในระหว่างการรักษาเพราะเราทราบว่า บี เอ เนี่ยการรักษาคือการทำ liver transplant นะครับ ในระหว่าง liver transplant แน่นอนเราต้องมีการถล่มให้ immunosuppressive drug แน่นอนในช่วงนั้นอย่างไรก็แล้วแต่เนี่ยตัว immune immune ของคนไข้ก็ต้องต่ำอยู่แล้วนะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ย after Treatment อย่างในกรณี after transplant เนี่ยครับเขาอาจจะต้องมียากดภูมิไปตลอดกาลนาน ทีนี้มันก็อยู่ที่ว่าภูมิที่เขาให้ยากดภูมิที่เขาให้เนี่ยมันจะแบบเป็นช่วงที่แบบกดรุนแรง หรือช่วงที่เขา stable แล้วยากดภูมิก็อาจจะน้อยๆก็ได้นะครับ อาจจะลองพิจารณาแบบนี้ครับว่า condition ที่เรากำลังดูอยู่ ก่อนการรักษาเป็นอย่างไร ในระหว่างการรักษาเป็นอย่างไร และหลังรักษาไปแล้วเนี่ยเป็นอย่างไร ซึ่งมัน cure หรือเปล่าเนาะอย่างอย่างยกตัวอย่างอีกอย่างหนึ่งอย่างเช่น cancer ครับ คนไข้ที่เป็น เอ แอล แอล สมมุตินะครับ ก่อนรักษาการรักษาของเราคือ chemotherapy ใช่ไหมครับ ก่อนการรักษาเนี่ยคนไข้เขาอาจจะมีตัว leukopenia อยู่แล้ว ซึ่งแปลว่าเขาเนี่ยมีความเสี่ยงต่อการติดเชื้ออยู่แล้ว มี immune status ที่ไม่ค่อยดี ในระหว่างการรักษาโดนถล่ม chemotherapy ไปก็อยู่ที่ช่วงใช่ไหมครับ ถ้าเป็น induction ก็คงจะโหดนิดนึงนะครับ แต่ถ้าช่วง maintenance immune เขาอาจจะ recovery กลับมาส่วนหนึ่งเนาะ หลังจากการรักษาไปเขา remission ก็ต้องว่า เอ๊ะ หยุดการรักษาไปสักกี่เดือนแล้วที่เราจะมาพิจารณาให้ยานะครับ ก็เวลาเรามองคนไข้ immunocompromise อยากให้มอง สาม ช่วงแบบนี้นะครับ ทีนี้ timing นะครับ เมื่อกี้เมื่อกี้เรามอง immune status ไปแล้ว ทีนี้ก็มาถึง timing ครับ timing เป็นเรื่องที่สำคัญเพราะว่าบางทีเรามีเวลาจำกัดมากนะครับ อันนี้ยกตัวอย่างอ่า transplant ละกัน เพราะว่า transplant บางทีเราพอจะ plan ได้ใช่ไหมครับ ก็ช่วงที่หนึ่งก็คือก่อนการให้ immunosuppression นะครับ ก็คือ before planned immunosuppression นะครับ say ซะว่าเคสนี้เป็นเคส transplant แล้วกันนะครับ ทีนี้มันก็จะมีเวลาที่เป็นข้อจำกัดอยู่นิดนึงก็คือว่าถ้าเราจะต้องให้ live vaccine เนี่ย มันจะต้องเสร็จก่อน สี่ สัปดาห์ก่อนที่เราจะถึงวัน transplant นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดมันเป็น live vaccine เราก็กลัวเรื่องของตัว live virus ที่เราให้เข้าไปนะครับ อาจจะไปก่อโรคตอนที่เขาให้ immunosuppression ได้เนาะ แต่ถ้าเป็น inactivated เรามีเวลาอีกนิดนึงครับ สอง สัปดาห์ก่อนทำการ transplant ก็ได้ครับ อันนี้นะครับ อันนี้ก็ต้องไปพิจารณาครับ ทีนี้พอ during immunosuppression นะครับ มันก็อยู่ที่ว่าในช่วงนั้นนะครับ เราจัดยากดภูมิ หรือว่าคนไข้มีภาวะภูมิคุ้มกันเป็นอย่างไรนะ ในระหว่างนั้นมันอาจจะมีวัคซีนที่พอให้ได้ก็เป็น inactivated vaccine นะครับ วัคซีนที่หลักๆที่เราพูดถึงก็จะเป็นวัคซีนไข้หวัดใหญ่เนาะในระหว่างนั้นนะครับ หลังจากที่เราเรียกว่า after immunosuppression อย่างเช่นสมมติทานรักษาอะไรเรียบร้อยเสร็จปุ๊บ เราจะพิจารณาว่าเราจะให้วัคซีนตัวไหนได้บ้างในทั้ง inactivated แล้วก็ live vaccine เนี่ย สิ่งที่จะต้องดูก็คือ immune recovery ครับว่ามันกลับมาเรียบร้อยแล้วหรือยังนะ เป็นปกติหรือยัง หรือว่ายังไม่เต็มที่เราจะให้ตัวไหนในช่วงไหนนะครับ อันถัดไปก็คือต้องมาดูว่า level ของ immunosuppression ที่เกิดขึ้นคืออะไร เพราะบางครั้งคนไข้อาจจะแบบได้ยากดภูมิ แต่ว่ายากดภูมินั้นไม่ได้ดุเดือดมาก เราอาจจะเรียกมันเป็น low level immunosuppression หรืออย่างในกรณีที่คนไข้แบบมีเชื้อ เอช ไอ วี ในร่างกายนะครับ มันก็ไม่ได้หมายความว่าตัวเขาเองเนี่ยจะต้องมีภูมิคุ้มกันแย่ตลอดกาลนาน เพราะว่าการที่เขากินยารักษา เอช ไอ วี ภูมิคุ้มกันเขาอาจจะกลับมาปกติ ซี ดี โฟร์ โอเค แบบนี้เขาอาจจะได้วัคซีนที่แบบ kill วัคซีนหรือ live วัคซีนเนี่ยก็สามารถให้ได้เช่นเดียวกันนะครับ ดังนั้นก็ต้องมาพิจารณาด้วยว่าเลเวลของ immunosuppression มันดุเดือดแค่ไหนนะครับ ก็ตารางนี้คงลงรายละเอียดได้ไม่หมด เดี๋ยวฝากดูเพิ่มเติมนะครับ ยกตัวอย่างดีกว่าครับ จะได้ทำให้เข้าใจได้มากขึ้นนะครับ อันนี้ยกตัวอย่างอย่างที่บอกก็คือเอาคนไข้ transplant มาให้ลองดูนะครับ ก็เป็นเด็ก หนึ่ง ขวบเนาะก็เป็นอ่า infant เนาะอายุ หนึ่ง ขวบ เป็น บี เอ บี เอ ก็ biliary atresia มักจะมีนามสกุลเป็น Kasai หรือ fail Kasai นี่ก็แล้วแต่นะครับ ก็คนไข้คนนี้ก็คือได้ทำการผ่าตัดแบบว่า Kasai operation ไปแล้ว แต่สิ่งที่เรารู้ก็คือเขาจะ definite treatment เนี่ยเขาก็ต้องเป็น liver transplant ก็โชคดีว่าได้ทำการ schedule liver transplant ไปอาจจะหา donor ได้อาจจะเป็นแบบคุณพ่อคุณแม่กำลังเตรียมความพร้อมอยู่ในการให้ให้การปลูกถ่ายตับเนาะก็คุณหมอผ่าตัดหรือคุณหมอ จี ไอ อาจจะ plan ว่า อ๋อ อีก สอง เดือนนะ เราจะทำการผ่าตัดเปลี่ยนตับให้เด็กคนนี้เนาะมาดู current อันที่สำคัญที่ต้องดูอีกอย่างก็คือ current immunization ว่าตอนนี้เขาได้อะไรไปแล้ว แล้วก็ขาดอะไรต้องรีบเติมอะไรให้เขานะครับ ก็เด็กคนนี้หนึ่งหนึ่งขวบนะครับ ได้เป็น อี พี ไอ วัคซีนที่ up to date จริงๆอาจจะยังยังไม่ได้ up to date มากเนาะเพราะว่าไม่ได้ยังไม่ได้ influenza วัคซีน แล้วก็ถ้าตาม regimen ใหม่ที่เมื่อเมื่อเมื่อเช้าเราเรียนกันไปเนาะก็ เอ็ม เอ็ม อาร์ อาจจะต้องจริงๆเราต้องได้ตั้งแต่ เก้า เดือน แต่คนนี้อาจจะยังไม่ได้เนาะสรุปแล้วก็คือเป็น หนึ่ง ขวบ มีแผนจะ transplant อีก สอง เดือนข้างหน้า แล้วก็ยังมีวัคซีนอีกหลายตัวเลยที่ยังไม่ครบนะครับ อ่า ก็เป็นก่อนที่เราจะไปทำทำให้เกิดคนไข้เกิด immunosuppress นะเราก็อ่าสิเราก็มาดูว่าเราอยากให้วัคซีนอะไรบ้างจะจะตอนนี้ที่หน้าจอเราก็มีละอินฟลูเอนซ่ายังไม่ได้สงสัยต้องให้แหละเนาะ เอ็ม เอ็ม อาร์ ก็ยังไม่ได้สงสัยก็ต้องให้เหมือนกันนะครับแล้วมีตัวอื่นอีกไหมลองคิดดูนะครับ ว่าเราจะเพิ่มให้อ่าคุณหมอเปานั่งคิดอยู่เลยครับโอ้โหเต็มที่นะครับคุณหมอ <laughs> โอเคครับ เท่าที่พอคิดออกนะครับ ก็เร็วๆ ตอนนี้ก็คืออ่าเมื่อกี้เราบอกแล้ว เอ็ม เอ็ม อาร์ เนาะ influenza เนาะจริงๆ แล้วมีอีกบานตะไทเลยนะครับ เพราะว่าคนไข้ได้เฉพาะ อี พี ไอ สิ่งที่เขายังไม่ได้แน่ๆ ก็คือ varicella เนาะ hepatitis A ก็ยังไม่ได้เนาะ พี ซี วี ก็น่าจะยังไม่ได้เพราะเป็น อี พี ไอ เนาะจริงๆ Hib เขาน่าจะได้ไป สาม เข็มแล้ว เพราะว่าเป็นวัคซีนรวมแล้วนะครับ แต่ว่าเข็มกระตุ้นน่าจะต้องได้เพราะว่าคนนี้เนี่ยต้องนับแล้วว่าคนไข้เป็นคนไข้ที่มี risk เนาะเมื่อเราวางแผนแล้วเนี่ยคุณหมออ่าหมอ ไอ ดี หรือคุณหมอที่ช่วยดูคนไข้อยู่ก็บอกโอ้โหวัคซีนบานเลยที่ยังไม่ได้นะครับ ก็เรา list มาเสร็จปุ๊บเราก็ต้องไปคุยกับอ่า primary team เขาด้วยนะครับ ว่าคนนี้อาจจะเป็น จี ไอ หรือว่าเป็นคุณหมอผ่าตัดที่ช่วยดูเนาะอีกอีกปาร์ตี้หนึ่งที่สำคัญมากนะครับ ก็คือครอบครัวครับ อย่าลืมเนาะเราต้องไม่ใช่เราแบบโหคิดเสร็จแล้ววัคซีนประมาณเท่านี้ช็อตเนี่ยครับคุยกับ จี ไอ เสร็จแล้วไม่ได้ไปคุยกับญาติคนไข้สรุปไม่มาฉีด ก็ไม่ได้ประโยชน์อะไรนะครับอ่ะทีนี้เราตั้งต้นและมีวัคซีนประมาณนี้แหละที่ฉันจะฉีดให้คนไข้นะครับ เราก็มาดูข้อจำกัดของเราอย่าลืมเนาะเพราะคนไข้คนนี้เขากำลังจะได้ immunosuppression แล้วเขาเป็น solid organ transplant หลังจากนั้นเขาจะต้องได้ยากดภูมิไปอีกแบบตลอดอะเนาะนั้นเราก็ต้องมา plan ว่าอันไหนต้องให้ได้นะบัดนี้ต้องรีบให้เนาะสี่ week live vaccine ต้องเสร็จเนาะสอง week นะ inactivated vaccine ต้องเสร็จเนาะมีแนวคิดอีกนิดหน่อยว่าบางทีเนี่ยคนไข้กลุ่มนี้เขาอาจจะมีแบบพวกความติดเชื้อง่ายอยู่เนาะใครเคยดูคนไข้กลุ่มนี้ก็จะรู้เนาะเดี๋ยวก็ infected biloma เดี๋ยวก็ไข้ขึ้น ดังนั้นถ้าเป็นไปได้เนี่ยสิ่งที่อยากจะทำก็คือ Live vaccine เนาะเพราะว่าข้อจำกัดมันสั้นมากเลยอีกสี่ week จะต้องแบบให้ให้เสร็จแล้วอะไรเงี้ยให้ได้เนี่ยรีบจัดมายัดให้หมดเนาะภายในสี่ week แรกก่อนไข้ขึ้นนอนโรงพยาบาลนะครับ อ่ะ ก็เลยลองจัด schedule มาให้ดูจริง ๆ มันจัดได้หลายแบบนะครับ เราก็คือ หนึ่ง เราดูว่าวัคซีนที่เราต้องให้มีอะไรบ้าง กี่เข็ม เนาะแล้วก็ข้อจำกัดในการให้ต้องให้เสร็จภายในสี่ week และสอง week อย่างที่ว่ามาเนาะอันนี้ก็เลยลองจัดดูว่าอ้าวถ้าจะทำแบบนี้ทำอะไรได้บ้างเนาะผมก็เลยลองดูว่าเออถ้าเกิดอย่างเงี้ยเราจัด schedule ก็คืออ่าจัดคิดว่าสอง week สองเข็มนี่จะพอไหวเนาะเด็กไม่แย่มาก แล้วก็ เอ็ม เอ็ม อาร์ กับ V เนี่ยมันมีวัคซีนที่สามารถรวบกันได้เนาะก็แต่มันอาจจะแพงนิดหน่อยนะครับ ประมาณ สองพันแปดร้อย เราก็ลองคุยดูว่าถ้าเกิดคุณพ่อคุณแม่ไหวก็ประหยัดไป หนึ่ง เข็มเนาะก็รวมกันไปเนาะแล้วก็จัดกันไปแบบนี้ Hepatitis A ถ้าเป็น inactivated เราทราบว่าต้อง สอง เข็ม แต่ถ้าเราให้ live vaccine ซึ่งภูมิขึ้นค่อนข้างดีเนาะก็จะเข็มเดียวเราเสร็จก็จะประหยัดไปอีกช็อตหนึ่งเนาะอันนี้ก็อาจจะต้องลองคุยดูนะครับว่าสามารถไหมอ๋ออีกอย่างหนึ่งถูกกว่าด้วยครับดีกว่าแล้วก็น้อยเข็มและถูกกว่าด้วยนะครับ ก็ schedule แบบนี้ก็ลองทำดูได้นะครับ หรือจะทำแบบนี้เพราะว่าสมมติบอกว่า เอ็ม เอ็ม อาร์ วี จ่ายไม่ไหวขอ split dose ก็จะเป็น สอง เข็ม ทีละสอง week นะครับ ก็พอไหวอยู่เนาะ แต่หวังว่าจะไม่แบบ infected myeloma เข้ามา admit ก่อนอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็ หรือ บ้านอยู่ต่างจังหวัดมาไม่ไหว จะทำแบบนี้ แต่แบบนี้ก็สี่ระยางปักเข้าไปก็ลูกก็จะร้องเจี๊ยกเจี๊ยกเหมือนกันเนาะก็เพราะว่ามันสี่เข็มเนาะขาสองแขนสองอะไรอย่างนี้เนาะแต่ว่าก็จะทำให้ลดจำนวนครั้งในการ visit ได้นะครับ อันนี้ก็ต้องไปคุยกับทีมแล้วก็คุยกับ Family นะครับ ว่าไหวไหมแบบนี้นะครับ โอเค อา อาจจะมีเวลาสั้นๆอีกเคสหนึ่งก็คือเป็นเคส cancer นะครับ เด็ก สอง ขวบเนาะ acute leukemia เนาะแต่ว่า remission แล้วนะครับ ให้ยาคีโม bomb ไปเรียบร้อยแล้วตั้งแต่แบบ หก เดือนที่แล้ว ตอนนี้ก็คือเป็นเคสแบบค่อยๆมา follow up ทีนี้เราก็ไปมองว่าเหลือวัคซีนอะไรบ้างที่ต้องฉีดนะครับเขาก็บอกว่าวัคซีน up to date แต่ up to date เนี่ยต้องก่อนการรักษาประมาณสักขวบหนึ่งก็ได้ครับ ก็เลยยังไม่ได้ influenza ยังไม่ได้ เอ็ม เอ็ม อาร์ เนาะทีนี้ก็เลยจะถามว่า ตัว influenza ตอนนี้ฉีดได้หรือยัง เนาะ หลายคนพยักหน้าแล้วนะครับอ๋อฉีดได้จริงๆ ฉีดได้ตั้งแต่ช่วงให้คีโมที่ไม่ได้ดุเดือดมากเนาะแต่คนนี้แบบ เอ เอ็ม แอล นะคีโมช่วงแรกมันก็คงเดือดนะครับแล้วก็แต่ตอนนี้ remission ละ influenza น่าจะได้แน่นอนนะสำหรับ live vaccine ล่ะคิดว่าได้หรือยังครับ อ่า live vaccine นี่ก็คิดว่าเออก็น่าจะได้แล้ว เพราะจริงๆแล้วถ้าเกิดว่าพ้นช่วง chemotherapy ไปแล้วอย่างน้อยที่สุด สาม เดือน เนาะน่าจะพอให้ได้แล้ว แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ อย่าลืมปรึกษากับทีมด้วยนะครับ เพราะว่าบางครั้งเนี่ยเราอาจจะมองว่าเออมองตามกระดาษว่ากระดาษบอกว่า สาม เดือนน่าจะได้แล้ว แต่จริงๆแล้วอาจจะคุยกับคุณหมอ primary team เขาบอกเอ้ยคนนี้อาจจะแบบ ป๊อกแป๊กมาตลอดทางเลย หรือว่าแบบเซลล์ก็ยังไม่ค่อยขึ้นดีเท่าไหร่อะไรขอ postpone ออกไปก่อน อันนี้ก็เป็นไปได้นะครับ เพราะนั้นก็เลยก็ปรึกษากันว่าแต่ละทีมเนี่ยเห็นว่ายังไง ครอบครัวเห็นว่ายังไง แล้วก็เราก็ปรึกษาแล้วก็ตัดสินใจร่วมกันนะครับ เพื่อคนไข้เนาะ ครับผม เมื่อกี้เรามองในแง่ของการที่เราจะให้วัคซีนกับตัวคนไข้เนาะซึ่งบางครั้งเราจะเห็นว่ามันมีข้อจำกัดเหมือนกันเนาะว่าให้ไม่ได้ในบางกรณี หรือว่าในช่วงที่ immune status ไม่ดีก็ให้ไม่ได้เนาะ ที่แล้วคนรอบข้างล่ะ เพราะบางทีเราอาจจะมองลืมไปว่าเอ้ยคนรอบข้างเนี่ยบางครั้งเราไม่ได้ฉีดวัคซีนป้องกันบางโรค แต่เราเนี่ยเอาโรคมาให้คนไข้ได้เนาะ ดังนั้นการให้วัคซีนใน household เนี่ยมีความจำเป็นเนาะเมื่อเช้าเรามีคำคำหนึ่งที่อาจารย์สุรสิทธิ์พูดถึงไปแล้วก็คือคำว่า cocooning นะครับคำ cocooning effect ก็คือการฉีดวัคซีนในคนที่อยู่รอบๆตัวคนไข้เพื่อไม่ให้เขามีโรคหรือติดโรคเพื่อจะเอามาให้คนไข้ของเรานะครับ ทีนี้มันก็ต้องมีข้อ ควรทำกับข้อควรระวังนะครับ ก็เลยใส่เป็นคำว่า do กับ don't ไว้ให้นะครับ do do อะไร วัคซีนที่จำเป็นสำหรับคนที่อยู่รอบตัวคนไข้หมายถึงว่าอย่างเช่นพ่อแม่พี่น้องอะไรเงี้ยที่วัคซีนที่เขาควรจะได้รับเขาก็ควรจะได้รับเนาะ แล้ววัคซีนที่ผู้ป่วยอาจจะรับไม่ได้เลยไปตลอดอย่างเช่น live vaccine เนี่ยคนในบ้านก็ไม่ควรจะติด โรคพวกนี้นะครับ ก็ดังนั้นเนี่ยถ้ายังไม่เคยมีภูมิ ไม่เคยได้รับวัคซีน ฉีดซะป้องกันซะก็จะช่วยได้นะครับ อย่างพวก เอ็ม เอ็ม อาร์ varicella อย่างเงี้ยนะครับหรือว่าผู้ใหญ่อาจจะฉีดแบบ zoster virus วัคซีนก็ได้ สำหรับโรตาไวรัสซึ่งเมื่อกี้อาจารย์อนงนาถ mention ถึงเนาะเพราะมีมี spreading ได้เพราะมันเป็น live vaccine เนาะกินเข้าไปแล้วก็ถ่ายออกมาเนาะสามารถให้ได้นะครับ สมมุติในในบ้านเรามีแบบลูกหรือหลานเราคนตัวเล็กๆอะไรเงี้ยซึ่งต้องได้รับตัวโรตาไวรัสเนาะคนไข้อยู่บ้านเดียวกันได้ แต่ว่าคนตัวคนไข้ของคนที่จะมี immunosuppress เนี่ยครับก็อย่าไปเปลี่ยนผ้าอ้อมหรือไปไปยุ่งกับอึเด็กเนาะเพราะอันนั้นจะติดมาได้นะครับมันติดทาง fecal oral เนาะส่วน inactivated เนี่ย flu เฟอร์อะไรก็รับไปตามปีให้มันครบๆนะครับ วัคซีนสำหรับคนอยู่ร่วมบ้านของคนไข้ที่มี immunosuppressive เนี่ยสิ่งที่ต้องระวังอันเดียวก็ตอนนี้ก็คือเรื่องของ โอ พี วี เนาะเพราะว่าถ้า โอ พี วี เราเราเกิดคนไข้เป็น immunocompromised เนาะติดได้รับเชื้อไอตัวไวรัส โอ พี วี เข้าไปสิ่งที่จะเกิดขึ้นแน่นอนก็คือก็เขาอาจจะเกิดโรคโปลิโอได้ซึ่งอันนี้มันค่อนข้างรุนแรง แล้วก็เป็นแบบมีการพิการถาวรได้เนาะอันนี้ก็เป็นข้อควรระวังอันเดียวสำหรับ live vaccine โอ พี วี ครับ ดังนั้นสำหรับ take home message นะครับก็ในคนไข้ที่เป็น immunocompromised children นะครับเวลาเราจะให้วัคซีน สิ่งที่เราควรมองครับ ก่อนที่เราจะให้วัคซีนเขาก็คืออันที่หนึ่งก็คือ proper timing นะครับก็อย่างที่บอกว่า timing เป็นสิ่งสำคัญมากเลย เราต้องมองว่าถึงแม้เขาจะได้ ยากดภูมิคุ้มกัน แต่มันก็มีบางช่วงเหมือนกันนะที่เขาสามารถได้รับวัคซีนได้เนาะเราก็มองดีๆ แล้วก็จับจังหวะที่เหมาะสมแล้วก็ให้ ทีนี้เวลาจะให้ก็ดูวัคซีนด้วยครับว่าเออวัคซีนตัวนั้นมันเป็น live หรือมันเป็น kill เนาะเลือกเลือกวัคซีนให้เหมาะสมกับช่วงเวลาที่เหมาะสมของคนไข้ แล้วก็อย่าลืม cocooning strategy ครับ บางวัคซีนให้คนไข้ไม่ได้ แต่เราให้กับคนรอบๆข้างคนไข้ได้นะเพื่อป้องกันตัวคนไข้นะครับ ก็ คิดว่าน่าจะ จบนะครับ เรามีเวลาคำถามสัก เราทำเวลาได้ดีเลยครับ อาจารย์อนงนาถครับ